มีผ้าป่านะครับ วัดแม่หอยในนะครับ วันนี้สมาชิกค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ จอดนะครับผมที่ลมสามช้านะครับ
ลุยลุยเอาผักแว่นโชว์กันมา
รับพักรับประทานอาหารนะครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวบินอีกอ่ะเออมันมันตองอันนี้หรอ
อ่าแอดแอดแอดกับลูกพี่ได้นะ
ยังมีหลายกลุ่มเลยนะครับผม
วัน วันทู เด่นดีดีละ
มาประมาณร้อยกว่าคันนะครับวันนี้
แปลงทรงด้วยนี่กะ
ดูดียัง
รอบนี้ขี้ย
<laughs>
ลำไยจะโหมเลยนี่แบบ
ไหน
เตะมากโคมันเตะ
เต็มละ
นี่เดี๋ยวขยับไปไปนั่งบน
ชื่อออฟโรดครับผม
มะม่วงมีหมดเลยนี่ มะม่วงหมดละ
ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม เรียกว่าประมาณร้อยกว่าคันได้นะครับ ที่มา แม่หอยในวันนี้นะครับ มาต่อน้ำตก อ่าวัง ม่วงนะครับ โอ้ลบไปยังไม่ พี่มีกู้คลิปมันต้องลบ บรรยากาศนะครับ
หนึ่งได้เด้ง อ่า
สั่งหมูย่างกันต่อนะครับ บรรยากาศน้ำใสมากเลยนะครับ ตอนนี้กำลังกลับนะครับ